เรามารู้จักโรงเรียนเจริญรัฐอุปถัมภ์กันค่ะ
เรียนเจริญรัฐอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตสอง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นประถมศึกษา ชั้นปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียน สองร้อยเจ็ดสิบสาม คน บุคลากร สิบห้า คน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการรุ่งทิพย์บุตรจีน โดยใช้คำขวัญที่มีชื่อว่า สร้างสรรค์ปัญญาพัฒนาคุณธรรม แบ่งการบริหารงานออกเป็นสี่ฝ่าย คือ หนึ่ง บริหารงานวิชาการ ครูพัฒานิชภูลชัย สอง บริหารงานงบประมาณ ครูรัตนาชวนสมบูรณ์ สาม บริหารงานบุคคล ครูสมบัติสายสร้าง และ สี่ บริหารทั่วไป ครูปฏิตาแหวนหล่อ การพัฒนาภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน หนึ่ง ได้พัฒนาพื้นที่รกร้าง ปรับปรุงมาเป็นสวนมะนาวและปลูกพืชผักสวนครัว ปรับปรุงเทพื้นคอนกรีต ตัดต้นไม้ โดยได้รับความร่วมมือ ร่วมใจจากคณะครูและคณะกรรมการสถานศึกษา ปรับเปลี่ยนเป็นลานกิจกรรม สร้างโครงหลังคา เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สร้างบ่อเลี้ยงกบ บ่อเลี้ยงปลาดุก เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนได้แก่ หนึ่ง สวนผัก สวนมะนาว สอง บ่อเลี้ยงกบ บ่อเลี้ยงปลาดุก ห้องปลาสวยงาม สาม โรงคัดแยกขยะ สี่ สนามเปตอง ห้า ห้องนาฏศิลป์ หก สนามเด็กเล่น เจ็ด สวนพฤกษศาสตร์ แปด ลานกีฬาต้านยาเสพติด เก้า ห้องสมุด และ สิบ ห้องคอมพิวเตอร์ และได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานอื่น ดังนี้ ติดตั้งเครื่องกรองน้ำใช้ภายในโรงเรียนจากบริษัทสหพันธ์วิศวกรรมจำกัด ห้องน้ำสวยให้น้องจากบริษัท เอ เอ Electric Light ติด กระจกห้องสหกรณ์โดยคุณแก้วมูล คุณกมลวรรณตะใจ และสร้างหลังคาสนามเด็กเล่น ลานกิจกรรมโดยคณะครูผู้ปกครองและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม ผลจากการพัฒนาทำให้เกิดรางวัลที่ภาคภูมิใจดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันฟุตซอลระดับชั้นอนุบาลของอำเภอบางบัวทอง รางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตซอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีของอำเภอไทรน้อย รางวัลชนะเลิศสิ่งประดิษฐ์จากเศษวัสดุเหลือใช้ระดับประถมศึกษา รางวัลชนะเลิศสิ่งประดิษฐ์วัสดุเหลือใช้มาเป็นถังขยะระดับประชาชนทั่วไป ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง โครงการสถานศึกษาเกี่ยวกับการจัดการขยะอย่างยั่งยืน รางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับที่หนึ่ง ประเภทเครื่องร่อนบินนานระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก และรางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับที่หนึ่ง ประเภทเครื่องร่อนอัตราร่อนระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก การดำเนินตามนโยบายงานก้าวไกลหัวใจเป็นสุข ด้านที่หนึ่ง ความสำเร็จของงานตามกรอบภาระหน้าที่และความรับผิดชอบ นักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงปีที่หก อ่านออกเขียนได้ โดยจัดให้มีการท่องสูตรคูณคิดเลขเร็ว ก่อนเข้าเรียน จัดการเรียนการสอนเตรียมความพร้อมเป็นเวลา สิบ วันก่อนเปิดทำการ จัดให้ครูสอนเสริมสำหรับนักเรียนที่เรียนช้า โดยครูรัชดาพรแผ่พร การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง กำหนดให้มีการแข่งขันทักษะทางวิชาการต่างๆ สนับสนุนส่งเสริมให้นักเรียนได้แข่งขันกับโรงเรียนอื่นๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนมีทักษะการพัฒนา เช่น การแข่งขันทักษะทางวิชาการ การแข่งขันกีฬาอนุบาล การแข่งขันกีฬาฟุตซอล สนับสนุนให้นักเรียนได้กล้าแสดงออกทางด้านดนตรีและนาฏศิลป์ผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งวิชาภาษาไทยและวิชาวิทยาศาสตร์มีคะแนนสูงกว่าระดับชาติ และยังสูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกด้วย ด้านที่สอง การเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียน ให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรและค่านิยม สิบสอง ประการของคนไทย จัดให้มีโครงการการเข้าค่ายพุทธบุตร กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมแห่เทียนพรรษา และกิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน ด้านที่สาม ห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนดีมีคุณภาพ มีการสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง ในการติดตามประสานงานระหว่างครูและผู้ปกครอง มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งทางโรงเรียนจัดให้มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการติดตั้งทีวี แอล ซี ดี ครบทุกชั้นเรียน แปด ห้องเรียน และยังมีการติดตั้งตัวกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ในโรงเรียน เพื่อให้สามารถจัดการเรียนการสอน ที่ตรงต่อ ไทยแลนด์ ยุค สี่จุดศูนย์ ระบบประกันคุณภาพภายใน โรงเรียนได้มีการพัฒนาให้สอดคล้องกับระบบประกันคุณภาพภายใน และมีการจัดระบบบริหารงบประมาณอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้